บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
หลวงพ่อหลวงปู่
หลวงพ่อหลวงปู่ที่เคารพบูชานับถือ
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ทั้งร้อยแปดพระองค์
ทั้งร้อยแปดพระองค์
วันนี้ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิ
ปฏิ
ปฏิบูชา
ปฏิบูชา
บูชา
บูชา
สังฆานังบูชาอาราธนาพระพุทธคุณพระเม
พระเม
สังโฆสังฆเม
สังฆเม
สันทามิ
จิตตาปริตังพนันตุ สัทเทกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจา
ปัตภีเพิ่นดลทั้งกายทั้งกายอาพุทธานเชิญ องค์สมเด็จพระอินทร์สวน องค์สมเด็จพระอินทร์ องค์สมเด็จพระศิวะ องค์เสด็จพระพรหมองค์เสด็จพระนารายณ์ องค์พระพิฆเนศจอมพระองค์พระหลวงปู่ในวันนี้ข้าพเจ้าและครอบครัวพร้อมลูกศิษย์ทำการ
ธรรมะสาธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก วัดอยู่ขยับยึด
จะเอาวางขนาดไปนะ เอาเขาทองทุกคน
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโตวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลก
นะโมนมัสการข้าพเจ้าจะขอนมัสการคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์เสด็จลงมาปกเกล้าปกกระหม่อมแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ สังปิตังสิงหาพุทโธโลหิตังเสโทเมโทอสุวสาเกโลสิงคานิกาทิกามุตังมัตเกมะโรงคันตี เนื้อแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้ สังฆังกวาติโกรังตังพระสังฆังจะเป็นกระดูกแห่งตัวข้าพเจ้าในเวลาวันนี้คงตนกูอิถามิอิเมสัตเลมังสังพระเจ้าคงคงอิถามิอสังตโลปูสะภุพะนชวลังสวามิสวากลึงจุดโมใจจะพระกษัตริย์เพชรคงทั้งสับไซเต้นคงทั่วทั้งโทกูนะโมพุทธายะอาถานจะคงก็พันนังอิงเคลมะหนุมานะอาตโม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  หนุมานะอาตโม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 
นั่ง นั่งเป็นแมวอีกเข้ามาดิ กลับไป ไป เข้ามานั่ง
เอวังธรรมาวิชโยโหหิชยสุมังคะเล มนาหิปานังเยสีเทวะวิโสปเย อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติ ยะกตังสุมังคลังสุปปะตังสุ
ถ้าจะยาวเข้ามานี่นะ
โตตัสสิ
ควรแม่น่าจะเตะจริงนะ
ในคอ
มีตะไคร้ที่จะเตะแล้วเลย แม่ว่านะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา